ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นะครับผมนี่ S ยิงทักทายเลยทีเดียวนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ จะได้เป็น เพื่อนเพื่อน FC กันเลยทีเดียวนะครับ ชื่นชอบคลิปไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะเจอโอ้โห นะครับผมน้องๆคลิปนี้เดี๋ยวมาพบกับตัวละครที่หลายคนอยากให้พี่รีวิวนะครับผม อยากให้พี่ได้เล่นให้ดูใน rank SS ด้วยต้องมีเงื่อนไขคือมันต้อง rank SS นะครับผมต้องบอกเลยมันเป็น rank นรกนะครับผมเป็นตัวละครอะไร เดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับ ตัวละครนี้พี่บูตตันด้วยวะ <laughs> พี่บูตตันด้วยว่าเอาเรื่องนะครับผมไปชมกันเลยเนี่ย และนี่คือตัวละครสุดโหดนะครับผมบูตตันของเรานะครับโจรภูเขาหัวหน้า Higuma นะครับผมหลายคนบอกพี่รีวิวตัวนี้หน่อยรีวิวหน่อยนะครับผมเป็นตัวละครระดับ 2 ดาวนะครับผมอยู่ tier แบบต่ำที่สุดนะอยู่ tier
What? What the fuck?
ต่ำสุดแต่ว่ามันจะต่ำยังไงอะมาบูมันตันนะครับผม skill มี2 skill นะครับบ้าเอ้ย บ้าเอ้ยว้าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผม cooldown 40 วิเย็ดเค cooldown โคตรนาน <laughs> cooldown โคตรนานเลยเว้ยให้2คือลาก่อนนะครับสร้างความเสียหายศัตรูระยะใกล้ หาก skill ทำงานจะไม่ได้รับผลเสียการทรงตัวด้วยโอ้ยโคตรเจ๋งแล้วว่าตัวบ้าเลยเนี่ยโอ้โหอยู่นะครับผมไม่ธรรมดานะคุณสมบัติไปดูดีกว่านะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% ในเขตสมบัติศัตรูความเสียคุณสมบัติ2ความเร็วเพิ่มขึ้น 30% เอาเมื่อใช้ skill 1ใช้ skill 1ความเร็วเพิ่มขึ้นมัน warp กลับบ้านเนี่ยนะ จะไปเล่นในส่วนของ sup 162 นะครับผมและก็ประมาณ5 แท็กนะครับมีโลกใหม่ด้วยเดี๋ยวตีสีฟ้าหน้าหงายแน่นอนนะครับผมแต่ เงื่อนไขมันไม่ได้มีแค่นั้นครับน้องๆครับผมเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้ถ้าเล่นธรรมดาเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับวันนี้พูดตามตรงๆเลยนะแต่ว่าวันนี้เราจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับผมเงื่อนไขของเรานั่นก็คือเวลาลงแรงนะครับผมจะเล่นคู่กับอาคาอินุนะครับผมและเมื่อขึ้นหน้าในส่วนของเลือกตัวละครเนี่ยผมจะทำการกดรัวๆเว้ยกดรัวๆจิ้วๆๆๆนะครับผมถ้ามันไปลง Higuma นะครับผมก็จะเล่น Higuma นึกออกปะแต่ถ้ามันลงอาคานะครับผมก็จะเล่นอาคาเข้าใจความหมายไหมคือถ้าเปิดได้ Higuma เลยเนี่ยผมว่าแบบบังคับเปิดเลยเนี่ยผมว่ามันดูไม่ตื่นเต้นนะมันดูไม่ตื่นเต้นเพราะมันออกไปน่าจะตายนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรากดสลับปิ้วๆๆนะครับผมถ้ามันลงอาคาผมก็จะเล่นอาคานะครับแต่ถ้าอาคาผมตายแล้วผมก็จะเอา Higuma มาเล่นนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับส่วน Higuma ตายก็เอาอาคามาเล่นประมาณนี้แต่ว่าเอาตัวเปิดเนี่ย ผมจะกดรัวๆประมาณนี้โอเคไหม คลิปนี้อย่าดราม่านะอันนี้ผมเรียกได้ว่าแบบว่าทำกันเพราะว่ามีคนขอมานะครับแล้วก็ทำกันสนุกดูส่วนใครที่แบบว่าเจอพี่ในแรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและแน่นอนครับ <laughs> มันเรื่องราวไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมี เงื่อนไขขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะ การเป็นเรื่องราวของการดราม่านะครับผมจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเลยนะครับผมนะปิดตำนานแบดบอยไปแล้วนะครับแต่คุณจะไม่เจอแบดบอยอีกนะครับผมและผมก็จะเปลี่ยนชื่อ เป็น ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นบูดฮะบูด เป็นน้องบูดนะครับผมน้องบูดเปลี่ยนชื่อเล่นโอ้โหชื่อทุเรศที่ไป ก็ YouTube จะไม่เอาใช้นะครับผม จะเขียนชื่อ YouTube ว่า
ไม่รู้ก็แล้วแต่ให้ฝ่ายความมั่นคงเขาพิจารณาดู
โอเคนะครับผมเราจะเขียนว่ารักลุงตู่แล้วเว้ยแล้วก็บูดนะครับแต่เรือเป็น NP แต่ผมขออนุญาตหัวเรือแล้วนะครับผม ฉายาเราเปลี่ยนก่อนนะคนจะได้จำเราไม่ได้นะครับผมผู้เยียวยา แวบ นี่โคตรเท่นะครับผมโคตรเท่เลยนะ ไปชมกันเลยดีกว่านะครับกับน้องบูดและก็รักลุงตู่ครับผม โอเคเราจะกดรัวๆนะครับผมกดรัวๆจนเวลาหมดฮะจนเวลาหมดฮะเอาจนเวลาหมดฮะมาดูว่าจะได้ใคร เจ็ดโจได้อาคาวอะ เก๋เลือดผม30,000เลยเว้ยอาคาวโคตรโชคดีแล้วแมตช์นี้เถื่อนจริงๆน้องบูดของเราไปครับ เยอะเลยเพื่อนเยอะเลยเพื่อน อุ้ย เดี๋ยวผมไม่ได้เล่นนานนะครับขออภัย ไม่ได้เล่นนานจริง ลงมาก่อน อยู่ซน อยู่ซนตายไปดิ เรียบร้อย แล้วกันนะครับ อย่านะ Higuma ไม่อยากเอา Higuma ออกมา โอเคมีตัวถอยมา มีตัวถอยมา ฮึบ โอเค นี่ไงอุนตีเก่งนะเหรอ เก่งนะเหรออุนตีนี่ดอได้2ทีเอาไปดิ อึ๊บ <laughs> สวยแล้ว นี่ไง เป็นไง เอาดิเอาดินี่ แล้วไงแล้วไงฮะแล้วไงแตกไปแล้วครับผมอุนตี ขอเลือดนะได้ปะมันมีเลือดอยู่อันนึงอะ แตกเป็นไง โดนไปดิ ร้องไปดิร้องไปดิ เฮ้ยกูมาผมไม่น่าได้ออกโรงอะแมตช์เนี้ยคือผมเถื่อนมากนะครับผม เถื่อนจัดเลยอะ ไอ้ไงมาโก เฮ้ยผมกูมาเถื่อนจัดเถื่อนจัด อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย อยู่เลยอยู่เลย ฮึบ นี่ไง ว่ามาดูอาขาปะเนี่ยแมตช์เนี้ย เออ เออเออ แตกสองเจะโจ้ นี่นะไม่เล่นนานนะ โอ้แช่แช่โดนแช่ ช่วยหน่อยแล้วโอ้ยดูไหวว่าไหวว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วผมแข่งนานผมแข่งนานผมแข่งนานโอ้ยดอทได้อีกแล้ว หืม ดอทได้อีกแล้วอู้กระเด็นเจะโจ้ เอาช่วยหน่อย ช่วยกันช่วยกันช่วยกันกาด เอาดิ โอ้ตายตายอิกุมะมาแล้วจ้าอิกุมะ อิกุมะมาแล้วจ้า โอ้20 วิ มาแล้วมาช่วยแล้วฮึบ กูดเกมบ้านสิ โอเคเออดีดีดีผมมาแล้ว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  สามเอาดิเอาดิ ระวังโอเด้งระวัง เอาดิอ้าว ทีเดียว skill เดียวแตก เกินไปปะเนี่ย Higuma ว่ะ MVP เป็นของบูดครับผม Higuma ขดไป6ตัวพี่บูดเด็ดโดเดี๋ยวกดดูอีกทีนึงนะแบบว่ามีอะไรที่สาวถึงตัวผมไหมรักลุงตู่ <laughs> ผมบอกกับผมเปลี่ยนอวตารด้วยนะเพราะว่าใช้เคียวชิโร่เนี่ยเดี๋ยวคนจำได้นะครับผมโอเคเอาละครับจบไปแมตช์แรกครับน้อง
ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมผมเป็นใคร
โอ้โหตอนนี้ตึงอยู่มาด้วยครับผมแต่ยังโชคดีที่ว่าได้อาคานะครับผมกดรัวๆเลยนะผมไม่ได้แกล้งนะครับผมเดี๋ยวหาว่าโอ้พี่ต้อแม่งแบบไม่ใจเลยแล้วไม่แกล้งนะครับผมไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้งเลยจีจีไม่ได้แกล้งเลยดิ ดอนโลกาไป อ้าว เดี๋ยวสักตัวหนึ่งเดี๋ยวสักตัวหนึ่ง อะไรล้อโบกโอ้โห โดนว่ะโดนเยอะโดนเยอะ ดอนไปดิอาคาผมแพ้ใครหรอก อาคาผมไม่แพ้ใครหรอกน้องโอ้โหใครทักแชทมาเนี่ย อ้าวเฮ้ยโดนดิ ร่วงเลยชีวิต ร่วงเลย อึ๊บ โอ้โห มาแล้วครับผม Higuma สุดแกร่งโอ้โหเจโต้มีคนบางข้าง มีคนมาข้างว่ะ นี่เป็นไง โอ้โหเบาจัดเบาจัดเลยน้องดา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 นี่นี่ นี่เป็นไง เฮ้ยเอ็งช่วยหน่อยสิเดี๋ยวฆ่าเอง เป็นไงเป็นไงโคตรเถื่อนเลยน้องขอบัฟเลือดหน่อย แม่งเอ้ยอาขาแตกก่อน โคตรเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเฟี้ยวฟ้าวอ่ะเฟี้ยวฟ้าวอ่ะเฟี้ยวฟ้าวอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
อันหลบไปจ้า หนีหนีก่อนหนีไม่ได้ skill โดขัด skill โดขัด เซตเตอร์ skill โดขัด โอ้โห skill โดนขัดว่ะน้องไม่ไหวว่ะ โดนโมโมะฆ่าวะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ แก้มือให้เดี๋ยวแก้มือให้ใจเย็น เอาจะ โอ้ยเอาตายไปก่อนเลย เอาขึ้นไปขึ้นไปเพื่อน ฮึบ อะไรอะไรนี่ไม่ตายเหรอจะไม่ตายเหรอจะไม่ยอมเหรอไม่ยอมเลยเหรอ นี่ไงหน้าแตกไปดิอาคาเว้ยรู้จักไงหยุดหยุดหยุดขึ้นไป เร็ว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 ใครมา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  หลบ หลบก่อนใจเย็นเพื่อน ผมลงไปนู้นดีกว่า อึ๊บลงไปตรงนี้ ยึด8 7 6 5 4 3 2 1โอ้โหแพ้ว่า sorry bro sorry ว่ะ เป็นไงน้องบูดน้องบูดยังเป็นที่สองอะครับน้องบูด แต่ทีมนู้นตึงจริงนะทีมนู้นมันมีสีฟ้าเยอะนะครับผมโอเค แล้วผมก็จะเปิดได้อาคาอีกรอบหนึ่งโคตรเก่งเลย <laughs> เฮ้ไปกลางเลยเพื่อนไปกลางเลยเพื่อนโอ้โห นั่นไง เดี๋ยว อะไร นี่ไงช่วยไคโดก่อน ไคโดไปนู่นเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงสี่ธงไปดี อุ้ย โรเจอร์ได้โรเจอร์ได้ นี่ไงโรเจอร์เหรอ เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว อ้าวเสียเหลี่ยมดิอ้า เสียเหลี่ยมเหรอเสียเหลี่ยมเหรอเสียเหลี่ยมเหรอ ต้องขออภัยนะผมอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะสำหรับเพราะว่าแมตช์นี้ยังไงผมเถื่อนมากนะครับผมอาคาผมแบบโหนรกอ่ะผมบอกกันอาคาผมนี่นรกอ่ะ พูดงี้ดีกว่านะครับผมคงไม่มีโอกาสได้ตายนะครับ เติมเกตเติมเกตเติมเกต แต่แมตช์นี้เถื่อนจริงแมตช์นี้เถื่อนจริง อ้าว ขาหมูไม่ได้เอาวิวิวิเดี๋ยวเรียกมาดิ กระเด็นออกไปกระเด็นออกไป อะไรทำไมอ๋ออาคาเหรอจะบวกกับพี่เหรอจะบวกกับพี่เหรอพี่มีไคโดรออยู่ไคโดช่วยหน่อยดิไคโด โอ้โอ้อะไรวะโดนอะไรวะ ไอ้ระยะใกล้ตายหมดเลยแหละ ไรเมฮักเคนเหรอไรเมฮักเคนเหรอ นั่นไง นั่นไง กด sorry นะครับผมอาคาผมเดือดจริงๆนะบอกเลยว่าเถื่อนจัด ไคโดผมจะตายแล้วไคโดผมได้เลือดแล้วไคโดจะได้เลือดแล้วไปเลยเพื่อน นี่มันโอเด้งเพื่อนไหวปะน่ะโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงต้องไปช่วยไคโดก่อนนะต้องขึ้นไปช่วยไคโดก่อนใจเย็น ใจเย็นโอ้ไคโดแตกว่าแล้วเนี่ย มันไง โอ้มันโยนตัวเหรอ แตก เรียบร้อยมันโยนตัวครับผมเลยเล่นง่ายนะครับ ไม่ต้องโถ่ไอ้เวร <laughs> ไอ้ไวเปอร์ อะไรอะแล้วไงอะนะแล้วไง แตกไปดินี่ นี่ นี่ <laughs> โดนอะไรอีกโอ้แต้ม 8,000 เยโต และบูดอีกแล้วครับผมเป็น MVP เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาเล่นนะครับผมเนื่องจากว่า ต้องบอกเขาต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Higuma เนี่ยมันเล่นยากจริงมันเล่นใน rank SS มันเป็นไปไม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมขอทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วกันนะแล้วก็ใครที่ เจอผมก็ขออภัยจริงนะครับผมนะผมก็อัดคลิปเดียวนะครับแล้วก็ใครที่อยากดู Higuma ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอใจแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับผมอยากดูตัวไหนอีกที่ไม่ใช่ตัว2ดาวอ่ะพี่ขอแล้วกันนะยากนะครับผมอันนี้ถือว่าทำสนุกสนุกนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。